Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สำนักพิมพ์แสงแดด ตำราอาหารทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สนามฟุตบอลลาลิก้า สนามฟุตบอลหรู ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด หลังสำนักงานเขตลาดพร้าว เว็บไซต์ ทีเด็ดแปดแปด ดอท คอม เว็บมือโปรที่เสนอเคล็ดลับชั้นดีในการเล่นฟุตบอลให้ชนะ ฟัน แปดแปด สัมผัสเกมที่น่าตื่นเต้นได้ที่ฟัน แปดแปด รับโบนัสพร้อมเงินรางวัลมากมาย สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับกับรายการ Rakball Live นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบ นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ กับผมทิงมุมธงครับ วันนี้มาเดี่ยวนะครับ หลังจากที่คุณอบเชย ติดภารกิจอีกแล้วครับ วันนี้ มาดูข่าวแรกเลยนะครับ ไปดูที่ข่าวทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็ล่าสุด คาเปโลนะครับกุนซือทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็ออกมา ประกาศแล้วครับว่าหลังจากที่รูนี่โดนใบแดงนะครับ ก็ไม่สามารถการันตีตำแหน่งตัวจริงในทีมชาติอังกฤษได้ แม้จะพ้นโทษแบนใบแดงมาได้นะครับ ก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ รูนี่โดนใบแดงในเกมที่พบกับมอนเตเนโกรนะครับ แล้วก็ ดูจากความประพฤตินะครับ คาเปโลก็บอกว่าไม่การันตีตำแหน่งตัวจริง ยกเว้นจะโชว์ฟอร์มนะครับในการยิงกระจายให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าถ้ารูนี่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่เก่งออกมาได้เนี่ยก็คาเปโลบอกว่าอาจจะหลุดตัวจริงไม่ได้ มาดูที่ข่าวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ล่าสุดก็บอกว่า แมนยูนะครับจะเพิ่มค่าแรง สี่ ล้านต่อสัปดาห์นะครับพร้อมกับสัญญา ห้า ปีให้กับชิชาริโต้นะครับหรือว่าฮาเวียร์เฮอร์นันเดสนะครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้ได้ดีนะตั้งแต่สองฤดูกาลหลังที่ผ่านมานะครับก็บอกว่าพร้อมที่จะเพิ่มค่าแรงเป็นแปด แปดหมื่น แปดหมื่นปอนด์นะครับ แปดหมื่นปอนด์ก็เงินไทยก็อยู่ประมาณ สี่ ล้านบาทต่อสัปดาห์ของเงิน สี่ ล้านต่อสัปดาห์เนี่ยก็ถือว่ามากเลยทีเดียวนะครับ ก็คุ้มครับกับฟอร์มที่หรูหราของชิชาริโต้นะครับแล้วก็อีกสองคนนะครับก็คือแดนนี่เวลเบกนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือทอมเคเวอรี่นะครับที่ สื่อมีข่าวว่าปีศาจแดงจะต่อสัญญาเป็นเวลา ห้า ปีเหมือนกัน ก็เป็นดาวรุ่งทั้งสองคนนะครับทั้งเวลเบกก็ทีมชาติอังกฤษเหมือนกันแล้วก็ทอมเคเวอรี่ช่วงนี้ทอมเคเวอรี่อยู่ในช่วงของอาการบาดเจ็บนะครับพักการบาดเจ็บ ก็เป็นข่าวดีทั้งสองคนนะครับมาดูที่ฝั่งของลิเวอร์พูลมั้งนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยทางด้านสตีฟคลาร์กนะครับโค้ชทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับก็ออกมาสัมภาษณ์นะครับด้วยความหนักใจว่าตอนนี้ เกมที่จะพบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์นะครับจะเปิดรังแอนฟิลด์นะครับในศึกแดงเดือดนะครับก็หนักใจว่าผู้เล่นเนี่ยยังกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติไม่ครบนะครับก็ล่าสุดเมื่อวานเนี่ยครับก็บอกว่าลงซ้อมที่สนามเมลวูดนะครับก็คือสนามซ้อมของลิเวอร์พูลนะครับเหลือผู้เล่นเพียง ห้าถึงหก คนเองเท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยติดภารกิจทีมชาติก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งสจวตดาวนิ่งหรือว่าคนอื่นนะครับที่ติดทีมชาติอังกฤษแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคัดยูคัดฟุตบอลโลกครับรอบคัดเลือกของโซนอเมริกาของโซนอเมริกาใต้นะครับก็มีหลายคนครับรวมทั้งนักเตะบาดเจ็บด้วยก็มีคิวที่จะฟาดแข้งกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็วันเสาร์ที่สิบห้า ตุลาคมนี้ก็แฟนบอล ผีแดงหงแดงก็เตรียมพบกันได้เตรียมนอนดึกกันได้นะครับ มาดูที่ข่าวไทยบ้างนะครับทีมชาติไทยของเรานะครับมาดูที่ความพร้อมนะครับเชฟเฟอร์กุนซือทีมชาติไทยนะครับก็ออกมาประกาศนะครับบอกว่ามี เก้าผู้เล่นนะครับที่จะลงทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับซาอุดิอาระเบียนะครับวันพรุ่งนี้ครับอังคารที่สิบเอ็ดนะครับตุลาคมนะครับก็พรุ่งนี้จะมีโปรแกรมเตะกับซาอุช่วงประมาณเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับก็ประมาณหกโมงเย็นนะครับ หกโมงเย็นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับก็แฟนบอลก็สามารถเข้าไปชมได้ ล่าสุดนี้เชฟเฟอร์บอกว่านะมีเก้าผู้เล่นที่อยู่ในใจแล้วอีกสองคนเนี่ยก็รอตัดสินใจอยู่ก็ ดีใจนะครับที่ธีรศิลป์แดงดานะครับแล้วก็ดัสกรทองเหลานะครับสามารถลงซ้อมกับเพื่อนได้นะ แล้วก็ อีกสองตำแหน่งเนี่ยกำลังตัดสินใจระหว่าง ธีรทรบุญมาธรรมนะครับกับ สุภชัยคมศิลป์นะฮะกองหลังของบุรีรัมย์นะครับแล้วก็อีกสองคนเนี่ยก็คือผู้รักษาประตูนะครับระหว่างสินทวีชัยแล้วก็กวินธรรมสัจจานันท์นะครับก็รอตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาใครลงเฝ้า รักษาประตูนะเป็นผู้รักษาประตูก็สามารถลงเฝ้าเสาได้สองทั้งสองคนเลยนะครับสามารถเลือกใช้ได้เลยก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับหลังจากนักเตะเนี่ยหายจากอาการบาดเจ็บสามารถมีตัวเลือกได้มากมายนะครับแล้วก็ล่าสุดของ เอ เอฟ ซี นะครับ ออกมาตรวจสนามราชมังนะครับว่าระบบระบายน้ำเนี่ยสามารถใช้ได้ดีหลังจาก สองสาม วันเนี่ยมีฝนตกนะแล้วก็มีการระบองระบายน้ำออกจากสนามได้เร็วก็สามารถใช้เตะได้ปกตินะพรุ่งนี้ ก็ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็สามารถมาชมกันได้หกโมงเย็นพรุ่งนี้นะครับ มาดูอีกข่าวหนึ่งนะครับ ข่าวของ สราวุธมาสุขนะครับที่บอกว่าติดทีมชาตินะครับได้เข้ามาคัด ตัวชุดคัดบอลโลกนะครับแต่ว่าหลุดไป ก็ล่าสุดเนี่ย ก็มีของข่าวว่ากวางซ่งนะครับเชียงรายยูไนเต็ดนะ สนใจที่จะดึงตัวไปก็ถือว่าเนื้อหอมนะครับ กองหน้าอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีเองเท่านั้น วันนี้คงจะพอเท่านี้มีโปรแกรมครับโปรแกรมวันนี้มีโปรแกรมทีมชาติไทยชุดซีเกมนะครับ วันนี้มีลงฟาดแข้งกับสิงคโปร์ชุดซีเกมเหมือนกัน หกโมงครึ่งวันนี้นะครับที่ประเทศสิงคโปร์ก็รอ รับฟังผลก็ได้ถ้ามีผลอย่างไรเดี๋ยวเอามารายงานให้ชมอีกทีหนึ่งครับวันนี้คงจะพอเท่านี้ก็ขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนรายการนะครับสำนักพิมพ์แสงแดดนะครับตำราอาหารทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับเว็บไซต์ทีเด็ดแปดแปด ดอท คอม เว็บมือโปรที่เสนอเคล็ดลับชั้นดีในการเล่นฟุตบอลให้ชนะนะครับแล้วก็สนามฟุตบอลลาลิก้านะครับสนามฟุตบอลหรูซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดวันนี้คงจะพอเท่านี้อยู่คนเดียววันนี้คุณอบเชยเนี่ยติดภารกิจตลอดเลย ครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับกับรายการ Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.